ส่องเลขเด็ดธูปคำชะโนดวันที่ 7 เดือน 7 เอพศินเสี่ยงทายได้เลขสวยมากส่องเลขเด็ดธูปคำชะโนดวันที่ 7 เดือน 7 ดาราดังเอพศินหยิบธูปเสี่ยงทายจุดได้เลขสวยคอหวยไม่พลาดเอาไปเสี่ยงโชค ผู้สื่อข่าวรายงานว่าณคุ้มคำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีอาจารย์ก้อนคำลำโขงเอพศินเรืองวุฒิดารานักแสดงพิธีกรร่วมกันแถลงข่าวเปิดตัวเหรียญปู่ย่าคำชะโนดรุ่นนาคาเหนือดวงรุ่นแรกซึ่งจัดสร้างมาโดยคุ้มคำชะโนดซึ่งหลังแถลงข่าวจบไม่กี่ชั่วโมงเหรียญรุ่นนี้ก็ถูกสั่งจองผ่านระบบออนไลน์เต็มหมดแล้วทั้งนี้เหรียญถูกผลิตขึ้นมาครบ 20 เนื้อทั้งเนื้อเงินงานลงสีลงยาเนื้อต่างๆและความพิเศษของเหรียญนี้คืออักขระหลังเหรียญซึ่งหลวงปู่ศิลาพระเกจิแห่งยุคมอบให้เอพศินนำมาใส่ในเหรียญหลังแถลงข่าวแล้วเสร็จเอพศินได้ทำการหยิบธูปเสี่ยงทายขึ้นมาหนึ่งอันจากนั้นส่งต่อให้ทีมงานจุดท่ามกลางประชาชนที่เดินทางมาร่วมงานแถลงข่าวพาจับจ้องลุ้นจนธูปหมดโดยได้หมายเลข951งานนี้คอหวยไม่พลาดเอาไปเสี่ยงโชคงวดวันที่ 16 กรกฎาคมนี้บิ๊กก้องสั่งเด้งผู้การตำรวจน้ำเส้นเรือน้ำมันเถื่อน3ลำหายบิ๊กก้องสั่งเด้งผู้การตำรวจน้ำปฏิบัติหน้าที่สปบชก.เส้นเรือน้ำมันเถื่อน3ลำหายส่งรองผู้การกองปราบมือสืบสวนรักษาราชการแทนจากเหตุการณ์เรือบรรทุกน้ำมันเถื่อนของกลางจำนวน3ลำประกอบด้วยเรือเกพีเรือซีฮอตและเรือดาวรุ่งบรรทุกน้ำมันเถื่อนรวม 330,000 ลิตรหายไประหว่างจอดเทียบท่ารอการดำเนินคดีบริเวณท่าเทียบเรือตำรวจน้ำอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีจนต่อมาเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไล่ล่าติดตามหาเรือบรรทุกน้ำมันเถื่อนของกลางทั้ง3ลำกลับมาดำเนินคดีได้แต่น้ำมันในเรือถูกสูบออกไปเกือบหมดต่อมาวันที่ 8 กรกฎาคม 67 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พบชก.ได้ลงนามในคำสั่งให้พลตำรวจตรีพฤทธิพงษ์นุชนารถผู้บังคับการตำรวจน้ำ ผบกรน.ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบัญชาการตำรวจสอนลากงบวนเป็นการชั่วคราวโดยให้ปฏิบัติหน้าที่ตามที่พบชก.มอบหมายเพื่อให้การสืบสวนสอบสวนเกิดความเป็นธรรมและที่สำคัญที่สุดเพื่อให้มีความโปร่งใสจึงจำเป็นต้องโยกย้ายพลตำรวจตรีพฤทธิพงศ์ออกจากตำแหน่งเดิมก่อนในระหว่างที่ดำเนินการสืบสวนสอบสวนนอกจากนี้ยังมีคำสั่งให้พันตำรวจเอกพรศักดิ์ เลารุจิราลัยรองผู้บังคับการกองปราบปรามรองผู้บัญชาการกป.ไปรักษาราชการแทนผบกรน.อีกตำแหน่งหนึ่งด้วยพร้อมทั้งเน้นให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มงวดโดยเฉพาะการกวดขันติดตามจับกุมขบวนการค้าน้ำมันเถื่อนทั้งทางบกและทางน้ำโดยให้ประสานงานกับตำรวจทางหลวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยให้รายงานผลการปฏิบัติงานให้ทราบเป็นระยะอย่างใกล้ชิด